ครับผมชื่อเด็กชายเฉลิมชัย ดำสีใหม่ชื่อเล่นชื่อเลครับอยู่ป สอง ครับ วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ สิบสอง ครับ เรื่องชาติของเราครับ รู้จักคำนำเรื่อง พื้น รอย เรื่อง ทับ
ไม่ใช่เรื่อง
เรียง ทับ เส้น ผลัก สร้าง แผ่นดิน สู้รบ นักรบ กระดาษ สี่เหลี่ยสี่เหลี่ยม ร้าย ชิ้น ยึดแนว แยกลอง เพียง ธาตุเล็ก เผลอ หลุด ใจดี ผู้นำ ฮือฮ่า
ไม่ใช่
ฮือฮา แก้ไข แก้ไข ท้าทาย ข้าศึก นิดเดียว ซาบซึ้ง ซาบซึ้ง ดินแดน ปึกแผ่น รุกราน ติดกัน ชื่นชม ส่งเสียง รวบ รวบรวม เกี่ยวกับ ทำโทษ ส่วน ส่วนตัว สำเร็จ โบราณ ปัญหา ผลงาน ประกอบ ปกครอง กล้าหาญ ความคิด ปรับปรุง ปราปรากฏ สมัย กษัตริย์ กิจกรรม ระมัดระวัง ทีละเล็กทีละน้อย ชาติของเรา เด็กๆชอบครูกิติ เพราะครูกิติใจดี พูดเพราะไม่ชอบทำโทษ ชอบให้โอกาสเด็กๆได้คิดปรับปรุงตัวเอง ครูกิติมีกิจกรรม แปลกๆให้เด็กๆเล่นสนุกอยู่เสมอ ครูกิติมาแล้ว ดูสิครูกิติถืออะไรมา กล่องใหญ่สองกล่องในนั้นมีอะไรนะ
อ่านใหม่
กล่องใหญ่สองกล่องในนั้นมีอะไรนะ เด็กๆส่งเสียง
ไม่ใช่
เด็กๆส่งเสียง ฮือฮาเมื่อเห็นของในกล่อง กล่องใบแรกเป็นรูปต่อแผนที่ประเทศไทยสีสวยงาม อีกกล่องมีกระดาษรูปแผ่นแผนที่และชิ้นไม้สี่เหลี่ยมเติมกล่อง
ไม่ใช่
เต็มกล่องทุกคนเข้าใจวิธีเล่นกล่องแรก แต่กล่องที่สองนี่สิเล่นอย่างไร ให้นักเรียนวางไม้ตามแนว ตั้งตามรอยเส้นแผ่น
ไม่
ที่แผนที่ วางต่อต่อกัน แต่ไม่ต้องติดกัน ครูกิติอธิบาย หลังจากแบ่งกลุ่มทำงานแล้ว เด็กๆทุกคนทำงานที่ที่ท้าทายท้าทายด้วยความตั้งใจ กลุ่มและกลุ่มแรกทำรูปต่อเป็นแผนที่ประเทศไทย เด็กๆแบ่งชิ้นรูปตามกลุ่มสีประกอบเป็นรูปเล็กก่อนแล้วจึงค่อยนำมารวมกันเป็นรูปแผนที่ประเทศไทย กลุ่มที่สองเรียงชิ้นไม้ตามรอยเส้นรูปแผแผนที่เด็กๆแยกพื้นที่ทำกะทำกันเป็นส่วนๆทุกชิ้นต้องวางต่อต่อกันอย่างระมัดระวัง ถ้าเผลอเอามือไปกระทบเข้านิดเดียวก็ก็ล้มทั้งแถว แต่ทุกทุกคนมีความพยายามในที่สุดก็สำเร็จ ครูกิติชื่นชมผลงานของนักเรียนก่อนจะตั้งคำถามใครอยากรู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทยบ้าง ถามได้นะ ภูผารีบยกมือก่อน คุณครูครับ ผมอยากทราบว่าใครเป็นคนสร้างชาติไทยครับ เป็นคำถามที่ดีมาก ครูกิติชมใครเป็นคนสร้างชาติไทยก็คนไทยนี่แหละสร้างตั้งแต่สมัยโบราณนานมาแล้ว เมื่อก่อนคนไทยต่างคนต่างอยู่แยกเป็นกลุ่มๆจนกระทั่งมีกะกษัตริย์ของคนไทยกลุ่มหนึ่งทรงเป็นผู้นำและนักรบที่กล้าหาญค่อยๆรวบรวมดินแดนและผู้คนเอาไว้กษัตริย์องค์ต่อมาต่อต่อมาก็ทรงเป็นนักรบเช่นกันเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อรวบรวมแผนที่
ไม่ใช
แผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น
่
ป้องกันไม่ให้ข้าศึกมารุกรานจนกระทั่งถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าปัจจุบัน
ไหนที่เก้า
รัชกาลปัจกษัตริย์รัชกาลปัจจุบันถึงแม้ไม่มีการสู้รบกับข้าศึกเหมือนสมัยโบราณแต่พระองค์ก็ทรงปกครองแผ่นดินและแก้ไขปัญหาต่างๆเพื่อให้ประชาชนอยู่อย่างมีความสุข เด็กๆฟังอย่างซาบซึ้ง ชาติไทยโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ที่รักประชาชนทรงปกครองและรักษาชาติไว้ไม่ให้ตกเป็นทาสของชาติอื่นครูกิติให้นักเรียนคนหนึ่งลองขยับรูปต่อแผนที่ประเทศไทยแต่รูปต่อยึดแน่นไม่มีส่วนใดแยกออกครูกิติให้นักเรียนอีกคนผลักชิ้นไม้ที่เรียงไว้เพียงชิ้นเดียวปราปรากฏว่าไม้ล้มทับกัน ไล่ไปทีละอันจนหมดแถว เด็กๆนั่งเงียบมองภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้า ทุกคนใช้ความคิด หนูรู้แล้วค่ะ น้ำใสพูดรูปที่ ต่อไม่หลุด จากกันเหมือนคนไทย ต้อง มีความสามัคคีกัน ใช่ไหมคะ แล้วถ้าคนไทยไม่รักกัน ไม่สามัคคีกันก็เหมือนชิ้นไม่ที่ ไม้ที่ล้มไปทีละชิ้นใช่ไหมครับ โม่งพูด ถูกต้องครูกิติชี้ให้เห็น ถ้าคนไทยไม่รักชาติไทย ไม่สามัคคีกันทำให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ใน ไม่ไม่ช้าประเทศก็จะ ล้มลงได้เหมือนชิ้นไม้ที่ล้มทีละชิ้น คนไทยเท่านั้นที่จะรักษาชาติไทยให้คงอยู่ตลอดไป อธิบายเพิ่มเติมความรู้
อา
อา
มา
อา มา โอ อาวาไม่อีกว่าว่า
เอาแบบนี้ก็ได้ลูก อ่านลง
อา อิ อี อึ อือ อึ อึ อุ อู มา วะ มา ติ มี ตึ ยุ ดู ว่า สิ ที หึ ผุ ปู มาก หวานตึง
ไม่ใช่
ว่าน ตึง ศิล
ไม่ใช่ตึง
ติง สิ ศิล
ไม่ใช่ติง
มี
ติง อ่า ติงถูกแล้ว
มีน ทีน ตึง หึง ยูง ผง
ไม่ใช่ยุง
พุย
ยุ่ง
ยุง ผุย ดูด ปูน เอ แอ โอ เอือ เอีย อ เท เฮ
ไม่ใช่แฮ
เฮ แล แพ โบ โจ
ไม่ใช่โจ้
โจ เรือ เมื่อ เสีย เคีย ขอ ขอพ่อ เอง เบน แบ่งแล้วลูกโดน เพื่อน เลื้อย เรียก เหลือง
ไม่ใช่
เลี้ยง กอดร้อน อำไอ อำไอไม้ม้วน ไอไม้มลายเอา คำ น้ำ ใจใส ไป ได้ เราเข้า กะ ตะ ผะ หะ คะ พะ กัน ตัด ผัก หัด หัน หัน คัน พัก จือ ตือ สือ ชื่อ คือ มือ จืด ตื้น สืบ ชื่อ ชื่น คืน มืด เกะ เตะ เขะ เหะ เมะ เละ เก็บเต็ม เข็นเห็ด เม็ดเล็ก แกะ แปะ แขะ แฉะ แยะ และ เกร็ด
ไม่ใช่
เกล็ด
กลิ่น
เกล็น แข็ง เย็บ เพอ เปอ เดอ เขอ เกอ เถอ เบอ เจอ เพิง เปิง เดิน เขิน เกิด เถิด เบิก เจิม เกย เอย เฉย เผย เขย เสย เคย เลย เงย เนย เกาะ เบาะ เชาะ เลาะ เถาะ เหาะ เซาะ เงาะ บล็อก ช็อก ล็อก โจะ โปะ โดะ โบะ โพะ โหะ โฟะ โหะ โคะ โละ จง ปน ยก
ไม่
ดก บน ฝน หก คบ ลม กัว ปัว ขัว นัว ครัว บัว อัว รัว กวน ปวง ขวด นวด ควบ บวบบวก
ไม่
ควย อวย รวม อ่านคล่อง ร้องเล่น ชาติไทยคนไทยสร้างชาติไทย ตั้งแต่สมัย เนิ่นนานมา เรามีนักรบกล้า รวมคนมาตั้งเป็นเมือง ผองไทยเป็นปึกแผ่น เป็น แว่นแค่
ไม่ใช่
เป็นแว่น แคว้นมะนามประเทือง ชาติอยู่ เกียรติ ฟู เฟื่อง เพราะคนไทยสามัคคี ขอบคุณครับ